ห้องพักผู้ป่วยชั้น 5 ของโรงพยาบาลดูไบมีกลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงจนจมูกแสบ เสียงเครื่องวัดชีพจรดังติดๆเป็นจังหวะเหมือนเตือนอะไรบางอย่าง นางพยาบาลอินเดียชื่อมีรานั่งเขียนบันทึกข้างเตียงอย่างใจลอย เธอเป็นคนผิวเข้มดวงตากลมใหญ่ ซ่อนความลับที่ไม่มีใครรู้ คนไข้ที่เธอคอยดูแลคือชายชาวดูไบชื่อฟาฮัดอายุ 40 เขามีแผลผ่าตัดใหญ่กลางท้อง และต้องนอนพักยาวหลายสัปดาห์ ในสายตาคนอื่นฟาฮัดคือผู้ป่วยธรรมดา แต่ในสายตาของมีราไม่ใช่ เพราะทุกครั้งที่เธอเดินเข้ามาเขาจะยิ้มให้อย่างอบอุ่นเกินกว่าคนไข้ทั่วไป รอยยิ้มนี้ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนเด็กสาวแอบรักครั้งแรก มีราพยายามบอกตัวเองว่านี่เป็นแค่ความรู้สึกชั่ววูบ แต่ทุกคืนที่เธอเวรดึกเขาจะเล่าเรื่องชีวิตที่เหงาในคฤหาสน์ใหญ่ เขาบอกว่าภรรยาของเขามักเดินทางไปต่างประเทศไม่ค่อยกลับบ้าน เธอนั่งฟังด้วยสายตาสั่นไหวรู้สึกถึงช่องว่างระหว่างเขากับครอบครัว คืนหนึ่งฝนโปรยบางบนกระจกหน้าต่างเธอถือผ้าเช็ดหน้าให้เขา มือเขาแตะหลังมือเธอเบาๆทำเอาใจเธอเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ทัน ความเงียบในห้องเต็มไปด้วยเสียงเครื่องช่วยหายใจที่ดังสม่ำเสมอ เธอรู้ว่าการสัมผัสนั้นไม่ควรเกิดแต่กลับไม่ถอยหนี หลังจากคืนนั้นพวกเขาเริ่มพูดคุยเป็นมากกว่าคนไข้กับพยาบาล เขาเล่าเรื่องวัยเด็กในทะเลทรายเธอเล่าเรื่องครอบครัวในอินเดีย ความลับเล็กๆค่อยๆสานกลายเป็นสายใยที่ลึกเกินห้ามใจ คืนหนึ่งเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเธอหัวเราะข้างเตียง เธอแกล้งบ่นว่าห้ามถ่ายแต่ก็ยิ้มอย่างมีความสุขในเลนส์ จากนั้นเขาเริ่มถ่ายเรื่อยๆทั้งตอนเธอเช็ดแผลตอนเธอให้น้ำเกลือ แต่คลิปหนึ่งเกินเลยเพราะเธอจุมพิตหน้าผากเขาโดยไม่ทันคิด เสียงหัวใจของเธอดังก้องในห้องเล็กๆจนเธอแทบไม่ได้ยินเสียงอื่น ฟาฮัดมองตาเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหมายต้องห้าม คืนนั้นเธอเดินกลับห้องพักด้วยขาที่สั่นเหมือนจะทรุด เธอส่องกระจกและถามตัวเองว่านี่มันคืออะไร เป็นความรักหรือเป็นเส้นทางอันตรายที่กำลังเปิดออก ในโรงพยาบาลข่าวลือเริ่มซุบซิบว่า เธอใช้เวลากับเขามากเกินไป เพื่อนร่วมงานเตือนเธอด้วยเสียงแผ่วว่าให้ระวัง แต่เธอก็ยังกลับไปห้องเขาเหมือนเดิมทุกครั้งที่มีโอกาส บางคืนเธอแอบปิดไฟ และนั่งใกล้เขามากจนได้ยินลมหายใจชัด เขาหัวเราะเบาๆแล้วบอกว่าเธอทำให้เขารู้สึกมีชีวิตอีกครั้ง คำพูดนั้นก้องอยู่ในใจเธอจนไม่สามารถถอยกลับได้แล้ว แต่ในเงามืดหลังม่านห้องพักมีกล้องวงจรปิดจับภาพทุกการเคลื่อนไหว มีราไม่เคยสังเกตเพราะเธอมัวแต่จมอยู่กับสายตาของเขา เธอไม่รู้ว่าภรรยาของฟาฮัดคือหญิงสาวที่ฉลาดและหวาดระแวง ภรรยาของเขาชื่อไลลาสวยเฉียบ และทรงอำนาจในวงสังคมดูไบ เธอกำลังจะกลับจากยุโรปและมักถามถึงสามีอย่างใส่ใจเกินปกติ บางครั้งฟาฮัดก็รีบปิดโทรศัพท์เมื่อมีรานั่งอยู่ข้างๆ แต่มีราเลือกที่จะเชื่อว่าเขาแค่กลัวภรรยารู้ว่าเหงา คืนหนึ่งฟาฮัดขอให้เธอถ่ายคลิปสั้นๆขณะจับมือเขา เธอหัวเราะอย่างเขินอายแล้วก็กดบันทึกไว้ในมือถือของเขา เขาบอกว่ามันจะเป็นกำลังใจยามเธอไม่อยู่เวร มีรานอนไม่หลับทั้งคืนคิดถึงคลิปที่เธอถ่ายด้วยมือของตัวเอง เธอรู้ว่าหากใครเห็นจะไม่มีทางอธิบายได้ แต่หัวใจของเธอกลับยิ่งเต้นแรงราวกับต้องการเสี่ยง คืนถัดมาเธอฝันว่ามีใครบางคนเปิดประตูห้องด้วยสายตาเย็นชา เธอตื่นขึ้นมากลางดึกเหงื่อท่วมตัวเหมือนเพิ่งหนีจากฝันร้าย เมื่อเธอไปทำงานตอนเช้าเธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาที่ล็อบบี้ ร่างสูงสง่าในชุดดำหรูหราสวมแว่นตากันแดดเข้มปกปิดสายตา มีราไม่รู้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร แต่หัวใจของเธอสั่นแรงอย่างกับลางร้ายกำลังเริ่มต้นขึ้นจริงๆ มีราเดินเข้าเวรตอนเช้าแต่ความรู้สึกในอกหนักอึ้งผิดปกติ กลิ่นยาฆ่าเชื้อยังคงแรงเหมือนเดิมแต่วันนี้กลับทำให้เธอคลื่นไส้ เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อนดังขึ้นจากทางเดินด้านหน้า เธอเงยหน้าขึ้นเห็นผู้หญิงในชุดดำเดินผ่านไปอย่างสง่างาม แว่นกันแดดสีเข้มบดบังดวงตาแต่ท่าทางนั้นเต็มไปด้วยพลังอำนาจ มีรามองตามด้วยความสงสัยก่อนจะหันกลับไปห้องผู้ป่วยของฟาฮัด เขานอนอยู่บนเตียงสีขาวผ้าห่มปิดถึงอกดวงตาเหลือบมองประตู ทันทีที่เห็นเธอเขายิ้มแต่รอยยิ้มดูฝืนและแข็งเกินจริง เธอถามว่าเป็นอะไรเขากลับส่ายหัวแล้วเบือนหน้าไปอีกทาง มีราเอื้อมมือจับแขนเขาแต่เขากลับชักมือหนีอย่างรวดเร็ว ความเย็นชาแผ่ซ่านในห้องเหมือนอากาศรอบตัวหนักจนหายใจติดขัด เขาพูดเบาๆว่าอย่ามาใกล้ตอนนี้มันอันตรายเกินไป เธอแทบไม่เข้าใจแต่เสียงสั่นในคำพูดนั้นทำให้เธอขนลุก ฟาฮัดปิดตาลงเหมือนต้องการตัดขาดการสนทนา มีรานั่งนิ่งมองใบหน้าที่เคยอบอุ่นกลับแข็งกร้าวอย่างไม่เคยเห็น ในใจเธอเริ่มเกิดคำถามว่าเขากำลังซ่อนอะไร ระหว่างนั้นประตูห้องเปิดออกอย่างช้าๆพร้อมกลิ่นน้ำหอมแรงฉุน ผู้หญิงในชุดดำก้าวเข้ามาเธอถอดแว่นออกเผยดวงตาคมกริบ สายตานั้นแทงทะลุเหมือนมีดเหมือนรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ฟาฮัดรีบยันตัวลุกขึ้นเล็กน้อยสีหน้าตกใจชัดเจน เธอแนะนำตัวสั้นๆว่าเธอคือไลลาภรรยาของเขา มีรารู้สึกหัวใจหล่นวูบร่างกายแข็งค้างเหมือนหิน ไลลาหันมามองเธอด้วยรอยยิ้มบางแต่แฝงความเย็นชา เสียงส้นสูงของไลลาดังก้องในห้องขณะเดินไปนั่งข้างเตียง เธอถามสามีว่ารู้สึกดีขึ้นหรือยังน้ำเสียงเต็มไปด้วยคำสั่ง ฟาฮัดพยักหน้าเบาๆแต่ไม่กล้ามองตาภรรยานานเกินไป มีราพยายามเก็บอาการและยืนเงียบอยู่มุมห้อง แต่ไลลาหันกลับมาจ้องมองเธอด้วยสายตาเหมือนล้วงความลับ เธอยิ้มแล้วพูดว่าคุณเป็นพยาบาลใช่ไหมขอบคุณที่ดูแลสามีฉัน มีราฝืนยิ้มตอบแต่เสียงหัวใจดังจนเหมือนจะหลุดออกจากอก เมื่อไหลลาออกจากห้องไปบรรยากาศกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฟาฮัดบอกกับเธอเสียงเบาว่าเราต้องหยุดทุกอย่างตอนนี้ มีราอึ้งเหมือนถูกตบหน้าทั้งที่เมื่อวานยังถ่ายคลิปหัวเราะด้วยกัน เขาจับมือเธอแน่นดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาบอกว่าภรรยาไม่ใช่คนที่เธอคิดเธออันตรายยิ่งกว่าที่เห็น คำพูดนั้นฝังลึกในหัวใจของมีราเหมือนตราประทับร้อน เธอเดินออกจากห้องด้วยขาสั่นน้ำเสียงเตือนของเขายังคงก้อง คืนนั้นเธอกลับไปห้องพักในหอเล็กใกล้โรงพยาบาล ลมทะเลทรายพัดฝุ่นเข้ามาในหน้าต่างเสียงหวีดหวิวเหมือนเสียงร้องไห้ เธอนั่งกอดเข่าคิดถึงสายตาของไลลาที่เหมือนรู้ความจริงทั้งหมด มือของเธอสั่นเมื่อหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา มีข้อความใหม่ส่งมาจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก ข้อความสั้นๆเขียนว่าฉันเห็นคลิปของเธอแล้ว เลือดในร่างกายเธอเย็นวาบนิ้วแข็งค้างจนแทบปล่อยโทรศัพท์ตก เธอรีบเปิดคลังภาพในมือถือใจเต้นแรงราวกับจะหยุด คลิปที่เธอถ่ายกับฟาฮัดยังอยู่ครบ แต่มีร่องรอยเหมือนถูกเปิดแล้ว เธอแทบไม่หายใจคำถามพันกันยุ่งในหัวว่าใครเข้ามาได้ ห้องพักของเธอมีแค่กุญแจของเธอเองแล้วใครแอบแต่โทรศัพท์ เสียงเคาะประตูดังขึ้น3 ครั้งหนักแน่นกลางดึก เธอสะดุ้งสุดตัวลุกขึ้นอย่างช้าๆไปยืนฟังใกล้ประตู ไม่มีเสียงพูดไม่มีเงาคนแต่ความเงียบนั้นน่ากลัวกว่าสิ่งใด เธอไม่กล้าเปิดจึงค่อยๆถอยกลับไปนั่งบนเตียง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกร่างกายเหมือนถูกจับจ้องจากสายตาที่มองไม่เห็น รุ่งเช้าเธอรีบไปทำงานด้วยดวงตาลึกโหลจากการไม่ได้นอน ที่เคาน์เตอร์พยาบาลมีซองจดหมายสีขาววางรออยู่ ชื่อของเธอเขียนด้วยลายมือเรียบร้อยแต่ไม่มีผู้ส่ง มือเธอสั่นขณะเปิดซองข้างในมีรูปถ่ายพิมพ์บนกระดาษหนา เป็นรูปเธอกับฟาฮัดนั่งใกล้กันในห้องผู้ป่วย ใบหน้าของเธอถูกวงกลมสีแดงไว้เหมือนเป้าหมาย เธอหายใจทีรู้สึกขาแทบหมดแรงจนต้องพิงเคาน์เตอร์ เสียงเพื่อนร่วมงานเรียกชื่อดังขึ้นแต่เธอกลับตอบไม่ออก เธอรีบซ่อนรูปในกระเป๋าเสื้อก่อนมีใครเห็นเข้า ตลอดทั้งวันเธอทำงานเหมือนหุ่นยนต์แต่หัวใจไม่หยุดสั่น ทุกครั้งที่เดินผ่านกล้องวงจรปิดเธอรู้สึกเหมือนถูกจับตา ในหัวเธอมีคำถามเดียวใครคือคนที่ส่งภาพพวกนั้นมา และที่น่ากลัวยิ่งกว่าถ้าไลลาเป็นคนส่งเธอกำลังจะทำอะไรต่อไป มีรานั่งกอดกระเป๋าเสื้อแน่นรู้สึกถึงรูปถ่ายที่ซ่อนอยู่ข้างใน เสียงหัวใจดังเกินกว่าจะได้ยินเสียงผู้ป่วยเรียกขอความช่วยเหลือ เธอพยายามยิ้มให้เพื่อนร่วมงานแต่สายตาของทุกคนทำให้เธอหวาดระแวง ทุกครั้งที่ใครหันมามองเธอรู้สึกเหมือนพวกเขารู้เรื่องทั้งหมด ระหว่างพักกลางวันเธอรีบเดินออกไปนั่งตรงม้านั่งนอกโรงพยาบาล ลมร้อนจากทะเลทรายพัดมาแสบผิวแต่กลับทำให้เธอหนาว โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่นขึ้นข้อความใหม่โผล่บนหน้าจอทันที ประโยคสั้นๆเขียนว่าเธอควรเลิกก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป มีรามองรอบตัวเห็นเพียงรถผ่านไปมาแต่ไม่มีใครยืนไกล เธอกดโทรกลับแต่ปลายสายปิดเครื่องเสียงสัญญาณตัดขาดอย่างเย็นชา หัวใจเธอสั่นแรงกว่าเดิมภาพใบหน้าของไลลาผุดขึ้นมาในหัว ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังมาใกล้เธอรีบหันกลับไป ฟาฮัดยืนอยู่เขามองรอบๆอย่างระแวงก่อนจะนั่งข้างเธอ เขากระซิบเบาๆว่ามีบางอย่างผิดปกติและเขาก็ถูกจับตา มีราจับแขนเขาแน่นถามว่าเกิดอะไรขึ้น ฟาฮัดมองตรงไปที่ประตูโรงพยาบาลแล้วพูดว่าไลลารู้ทุกอย่างแล้ว คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง เขาบอกว่าเมื่อคืนไลลาถามตรงๆว่าเขานอกใจหรือไม่ เขาปฏิเสธแต่แววตาของเธอบอกว่าไม่เชื่อ มีรากลืนน้ำลายหัวใจเต้นแรงจนปวดหัว ฟาฮัดหยิบโทรศัพท์ออกมาให้เธอดู หน้าจอเต็มไปด้วยคลิปและรูปที่เธอเคยคิดว่าเป็นความลับ แต่ตอนนี้ทั้งหมดถูกส่งไปยังอีเมลของภรรยาแล้ว เธอแทบปล่อยโทรศัพท์หล่นจากมือรู้ว่าหนีไม่พ้นแล้ว ฟาฮัดบอกว่าเธอจะไม่หยุดแน่ และคนที่เจ็บอาจไม่ใช่เขา มีรามองเข้าไปในตาเขาเห็นความหวาดกลัวชัดเจน ก่อนที่เธอจะพูดอะไรเสียงรองเท้าส้นสูงก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ทั้งคู่หันกลับไปพร้อมกันไลลาก้าวออกมาจากเงามืดอย่างช้าๆ เธอสวมชุดดำเช่นเดิมกลิ่นน้ำหอมแรงจนลอยมาตามลมร้อน รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้าแต่สายตาคมเหมือนมีด เธอพูดเสียงเรียบว่าความลับไม่มีอยู่จริงโดยเฉพาะในเมืองนี้ มีรารู้สึกขนลุกมือเย็นเฉียบเหมือนถูกจุ่มในน้ำแข็ง ฟาฮัดพยายามเอ่ยขึ้นแต่ไลลาชูมือขึ้นให้เขาเงียบ เธอเดินเข้ามาใกล้มีราจนได้กลิ่นน้ำหอมชัดเจน เสียงเธอนุ่มแต่กรีดลึกเธอถามว่าสนุกไหมที่เล่นกับของของฉัน มีราตัวสั่นไม่กล้าตอบแต่สายตาไม่อาจหนีไปไหน ไลลาหัวเราะเบาๆแล้วกระซิบใกล้หูว่าฉันมีวิธีเล่นที่โหดกว่า ก่อนที่เธอจะก้าวถอยหลังเธอสอดกระดาษแผ่นเล็กใส่มือมีรา ในกระดาษมีตัวอักษรเพียงประโยคเดียว พบกันคืนนี้ที่โรงแรมเก่า มีรารู้สึกขาไร้แรงฟาฮัดคว้าแขนเธอแล้ว พยายามพาออกไป แต่ไลลาเอ่ยตามหลังว่าถ้าไม่มาจะไม่มีโอกาสอธิบายอีก เสียงนั้นก้องอยู่ในหัวเหมือนคำสาป คืนนั้นมีราไม่สามารถหลับได้แม้แต่นาทีเดียว เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านหน้าต่างราวกับเสียงร้องของใครบางคน เธอกำกระดาษในมือจนยับไม่รู้ว่าควรทำตามหรือหนีไป ความอยากรู้และความกลัวตีกันจนแทบทำให้เธอเสียสติ ในที่สุดเธอตัดสินใจไปตามที่นัด ถนนดูไบเงียบผิดปกติแสงไฟสลัวสะท้อนบนพื้นอย่างมะตอย โรงแรมเก่าปรากฏตรงหน้าป้ายไฟกระพริบเหมือนกำลังจะดับ เธอก้าวเข้าไปข้างในกลิ่นอับชื้นตีจมูกทันที ทางเดินยาวมืดสลัวมีเพียงหลอดไฟกระพริบเป็นจังหวะน่าขนลุก เสียงฝีเท้าของเธอก้องสะท้อนในโถงว่างเหมือนมีใครตามมา เมื่อถึงห้องสุดท้ายประตูแง้มไว้เธอผลักเข้าไปอย่างช้าๆ ภายในห้องมีเก้าอี้ตัวเดียว และไฟส่องตรงกลางพอดี บนเก้าอี้มีแฟ้มหนาหนึ่งเล่มวางทับกระดาษสีขาว เธอก้าวเข้าไปใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เมื่อเปิดแฟ้มเธอเห็นภาพถ่ายเธอและฟาฮัดทุกช็อต บางภาพถ่ายจากมุมที่เธอไม่รู้ว่ามีกล้องอยู่ตรงนั้น เธอหายใจติดขัดมือสั่นจนเกือบทำแฟ้มหล่น ทันใดนั้นประตูห้องปิดดังปังเสียงกุญแจล็อกจากด้านนอก เธอวิ่งไปเขย่าประตูแต่ไม่ขยับแม้แต่น้อย ในความมืดเสียงรองเท้าส้นสูงค่อยๆเดินใกล้เข้ามา เสียงหัวเราะเบาๆดังลอดเข้ามาทำให้เธอแทบหยุดหายใจ และในเงามืดนั้นเสียงกระซิบดังชัดว่าเธอเลือกผิดแล้ว มีราหายใจถี่มือสั่นจับลูกบิดประตูที่ไม่ขยับแม้แต่น้อย เสียงหัวเราะเบาๆยังคงดังลอดเข้ามาทำเอาเลือดในกายเธอเย็นวาบ ไฟในห้องกระพริบทีราวกับกำลังจะดับสนิททุกเมื่อ เธอก้าวถอยหลังมองแฟ้มภาพถ่ายที่กองอยู่บนพื้น ภาพใบหน้าเธอถูกวงกลมสีแดงทุกใบเหมือนเป้าในสนามยิง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บแปลบอเธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม ทันใดนั้นประตูเปิดออกอย่างแรงไลลาก้าวเข้ามาอย่างช้าๆ แววตาคมกริบจ้องตรงมาเหมือนนักล่าที่เจอเหยื่อ เธอพูดเสียงเรียบว่าความลับของเธอหมดความหมายตั้งแต่วินาทีแรกแล้ว มีราสั่นสถานพยายามถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ ไลลาหัวเราะเบาๆก่อนจะก้าวเข้ามาใกล้จนได้กลิ่นน้ำหอมแรง เธอพูดว่าฟาฮัดไม่เคยเป็นของเธอเขาเป็นของฉันเสมอ มีราน้ำตาคลอแต่ในใจเริ่มเอะใจว่ามีบางอย่างผิดปกติ ไลลาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเล่นคลิปที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ในคลิปฟาฮัดยิ้มให้กล้องข้างๆเขามีผู้หญิงอีกคน ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่เธอแต่คือพยาบาลอีกคนในโรงพยาบาลเดียวกัน มีราตกตะลึงรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าลงกลางหัวใจ ไลลาพูดว่าเธอไม่ใช่คนแรกและไม่ใช่คนสุดท้าย เธอจ้องมีราด้วยสายตาเย็นชาแล้วพูดว่าเขาหลอกทุกคน มีราสั่นเครือคิดถึงรอยยิ้มของฟาฮัดที่เคยทำให้เธอหลงไหล ทุกคำพูดอบอุ่นที่เธอเคยเชื่อกลายเป็นคำโกหกที่เจ็บปวด ทันใดนั้นประตูด้านหลังเปิดอีกครั้งฟาฮัดเดินเข้ามา เขามองเธอด้วยสายตาที่ไม่ใช่ความรักแต่เป็นความรังเกียจ เขาบอกว่าเธอควรจะรู้ตั้งแต่แรกว่าเธอเป็นแค่ของเล่น หัวใจมีราสลายร่างกายแทบยืนไม่ไหว ไลลายิ้มเยาะแล้วหันไปพูดกับสามีว่าถึงเวลาสอนบทเรียนแล้ว เธอหยิบซองเอกสารจากโต๊ะขว้างลงตรงหน้ามีรา ในซองเต็มไปด้วยสำเนาคลิปรูปถ่ายและจดหมายเตือน ไลลาพูดว่าเราไม่ได้แค่จับผิดแต่เราเก็บหลักฐานทั้งหมดไว้แล้ว มีราตัวแข็งชาจนแทบขยับไม่ได้ ฟาฮัดเดินเข้าใกล้เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดังก้องในห้องว่าง เขาพูดว่าเธอจะไม่มีวันทำลายครอบครัวฉันได้ แต่สิ่งที่ทำให้มีราตกใจที่สุดคือใบหน้าของเขา รอยยิ้มที่เคยอ่อนโยนตอนนี้บิดเบี้ยวเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยม ไลลาหยิบมีดสั้นออกมาจากกระเป๋าถือใบมีดแวววาวสะท้อนแสงไฟ เธอวางมีดลงบนโต๊ะกลางห้องเสียงกระแทกทำให้มีราสะดุ้ง แล้วเธอก็พูดว่าเลือกเอาระหว่างพูดความจริงทั้งหมด หรือใช้สิ่งนี้แก้ปัญหา มีราตัวสั่นหยาดเหงื่อไหลลงข้างแก้มเหมือนสายฝน เธอมองทั้งคู่ที่ยืนจ้องเหมือนสัตว์นักล่าเล่นกับเหยื่อ เธอถามเสียงแผ่วว่าทำไมไม่ฆ่าฉันไปเลย ไลลาหัวเราะสั้นๆแล้วตอบว่า เพราะการทำลายชีวิตช้าๆสนุกกว่า ในจังหวะนั้นเองโทรศัพท์ของไลลาดังขึ้นเสียงข้อความเตือนดังชัด เธอหยิบขึ้นมาแล้วสีหน้าก็เปลี่ยนเป็นตกใจ ฟาฮัดรีบคว้าโทรศัพท์ไปดูดวงตาเบิกกว้างทันที ข้อความใหม่มีเพียงคลิปสั้นๆโผล่ขึ้นมา เป็นภาพไลลาและฟาฮัดกำลังทะเลาะรุนแรงในห้องส่วนตัว มีเสียงชายอีกคนตะโกนว่าทั้งคู่ต้องชดใช้ ทั้งสองหันมามองหน้ากันสีหน้าตื่นกลัวอย่างที่ไม่เคยเห็น มีรามองเหตุการณ์ตรงหน้ารู้สึกเหมือนชะตากำลังพลิกกลับ ใครบางคนกำลังจับตาพวกเขาเช่นกัน และรู้ทุกอย่าง เสียงฝีเท้าลึกลับดังขึ้นจากทางเดินด้านนอก ไฟในห้องดับสนิททิ้งไว้เพียงความมืดและเสียงลมหายใจ ในความมืดนั้นเสียงประตูอีกบานค่อยๆเปิดออก และเสียงชายแปลกหน้าดังขึ้นว่าเกมนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น